วันนี้พี่แมนนะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับสูตรที่จะจัดการกับโรค NCD ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงของ aw9 Nutraceutical นะครับก็คือ 3A ตัวแรกก็จะเป็นดูแลเรื่องของระบบลำไส้ทั้งหมดเลย ก็คือเอลลิไฟเบอร์สิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องจัดการก็คือลำไส้ทำลำไส้เราให้สะอาดทำลำไส้เราให้แข็งแรงลำไส้เราก็จะสามารถดูดซึมอาหารได้เต็มที่นะครับด้วยตัวนี้เอเวอริสไฟเบอร์นะครับจุดเด่นเลยนะครับส่วนประกอบสำคัญหลักๆเลยก็คือผักและผลไม้เนี่ยรวม 22 ชนิดนะครับอยู่ในซองซองเดียว มีอะไรบ้างนะครับเด่นๆเลยนะครับตัวแรกที่ใส่มาก็คือเป็นไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ใส่มาถึง 4,000 มิลลิกรัมแล้วก็ที่สำคัญเป็นงานวิจัยจากมอขอนแก่นด้วยนะครับที่ได้มาจากซังข้าวโพด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นพรีไบโอติก พรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ก็คือโปรไบโอติกนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับเป็นแบคทีเรียชนิดดีเลยที่คอยดูแลลำไส้เรานะครับพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเมื่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยเขาได้กินเป็นอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเจริญเติบโต เริ่มที่จะแข็งแรง และที่สำคัญนะครับก็จะทำลำไส้เราให้สะอาดด้วย ดูแลลำไส้เราให้สะอาด พอลำไส้เราสะอาดปุ๊บนะครับเห็นไหมครับลำไส้ก็จะดูดซึมอาหารได้เต็มที่เลยนะฮะเราจะกินกาแฟหรือว่าจะทานอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับลำไส้ก็ดูดซึมได้เต็มที่เลยนะครับดูดซึมได้หมดเลย ร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะฮะเห็นไหมครับลำไส้เล็กเรายาวเท่าไหร่ครับลำไส้เล็กเรายาว 7 เมตรใช่ไหม7 เมตรแล้วมันตรงไหมครับมันไม่ได้ตรงนะครับมันเป็นหยักๆงอๆโค้งไปคดไปคดมาอย่างเงี้ยนะครับมันยาวมากก็คือหลายช่วงตัวเลยทีเดียว เวลาที่เรากินของที่เราชอบพวกที่ปิ้งปิ้งย่างๆนะครับประเภทพวกเนื้อต่างๆที่มันย่อยยากอ่ะเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็อร่อยดีนะครับแต่เวลาที่เราขับถ่ายทุกคนว่ามันจะขับถ่ายออกหมดไหมครับ ไม่หมดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกเนื้อต่างๆที่มันย่อยยากพวกเศษเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปอยู่ตามซอกตามหลืบต่างๆของลำไส้เพราะว่าลำไส้เรามันยาว7 เมตรไง นะครับและไอ้พวกที่เป็นเนื้อพวกเนื้อต่างๆที่มันไปอยู่ตามซอกตามหลืบนานวันเข้าเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นก็คือมันเน่า นานวันเข้ามันก็จะเริ่มเน่าแล้วนะครับพอเน่าเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเปื่อยเป็นเมือกเป็นมันเป็นตะกันต่างๆที่อยู่รอบลำไส้เราทั้งหมดเลย เห็นไหมครับลำไส้ก็จะดูดซึมไอ้พวกนี้ไปเลี้ยงร่างกาย นะครับทีนี้เนี่ยของเราเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยเมื่อเขาได้กินอาหารแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับเขาก็จะทำหน้าที่ไปแซะ นะครับไปแซะแซะแซะเอาพวกเมือกมันตะกันต่างๆ ที่อยู่ตามซอกตามหลืบนะครับก็ให้ตัวที่ 2 ที่เรียกว่า psyllium husk ตัวเนี้ยเขาก็จะทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้เรานะครับของไม่ดีที่อยู่ในลำไส้นะครับ แล้วก็ของที่จุลินทรีย์ขุดๆออกมาไว้ มากองไว้นะครับ ตัว psyllium husk ก็จะทำหน้าที่นะครับก็คือดูดซับแล้วก็รูดขับถ่ายออกไปนะฮะทำให้ลำไส้เราก็คือสะอาด ร่างกายก็ได้รับสารอาหารเต็มที่เลย ร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ ซึ่งตัว psyllium husk เนี่ย ก็มีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นด้วย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ดูแลตับอ่อนนะครับทำให้ตับอ่อนเนี่ยแข็งแรง เมื่อตับอ่อนแข็งแรงเขาก็จะทำการผลิตอินซูลินออกมา อินซูลินทำหน้าที่อะไรครับ อินซูลินก็จะทำหน้าที่พาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะครับไปใช้เป็นพลังงาน คนที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับ ค่าน้ำตาลก็จะดีขึ้น และก็ที่สำคัญนะครับ ช่วยลดการสะสมไขมันในหลอดเลือดด้วยป้องกันหลอดเลือดสมอง แล้วก็หลอดเลือดหัวใจ ยังไม่พอนะครับ ก็ยังใส่ตัวนี้เข้ามาด้วยครับ สมุนไพรไทย หลายคนรู้จักครับ คือตีผลานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมอพิเภกสมอไทย แล้วก็มะขามป้อม ซึ่งเป็นตัวปรับธาตุ คนที่ท้องผูกระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้น ส่วนคนที่ท้องเสียเขาก็จะไปช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ พูดง่ายๆว่าเป็นตัวปรับธาตุนั่นเองนะครับ และต่อไปก็จะเป็นตัวที่หลายคนรู้จักเลยนะครับ ใส่เข้ามาด้วยใช่ไหมนะครับ ใช่เลย ตัวนี้ครับ sea buckthorn ตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับ เพราะว่ามีวิตามินสูง เสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระนะครับบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงสายตา แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับในเลือดได้ด้วย แล้วก็ใส่สารสกัดจากองุ่นด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสาร OPC นะครับ และก็ที่สำคัญเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชั้นเลิศเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือช่วยป้องกันโรคหัวใจนะครับ มะเร็งแล้วก็เสริมภูมิต้านทานและยังชะลอริ้วรอยด้วยนะครับ ชะลอวัยโดยการที่เขาก็จะไปสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับใส่สารสกัดจากเปลือกสนเข้ามาด้วยตัวนี้ก็แน่นอนนะครับก็คือเป็นสาร OPC เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงเลยนะครับ และยังเสริมฤทธิ์นะครับ ช่วยการทำงานของวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E ด้วย แล้วก็ช่วยป้องกัน อนุมูลอิสระในร่างกายเราด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังใส่เมลอนเข้ามาด้วย สารสกัดจากเมลอนนะครับ ก็คือกรรมวิธีความเย็นผ่านการ freeze dry นะครับละเอียดยิบเป็นผงชงกับน้ำเย็นนะครับ ต้องบอกว่าหอมอร่อยมากๆเลย หอมอร่อยมากเลยนะครับ เหมือนกับเราเนี่ยได้กินเมลอนสดๆเป็นลูกเลยนะฮะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอปเปิลนะครับ สารสกัดจากสับปะรดกีวีทับทิมนะฮะ ชาเขียว แล้วก็ขมิ้นชันว่านหางจระเข้ผักและผลไม้รวม 22 ชนิดอยู่ในซองซองเดียว สรุปคือเอเวอริสไฟเบอร์ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ 1 ก็คือไฟเบอร์เนี่ยก็จะไปช่วยดูแลจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราให้แข็งแรง เมื่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราแข็งแรงเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดการเรื่องของเชื้อโรคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะทำความสะอาดตามหลืบต่างๆนะครับตามหลืบตามซอกต่างๆทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารเต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ด้วย แล้วก็ช่วยป้องกันหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจนะครับ ทุกตัวที่ใส่มา ในเอเวอริสไฟเบอร์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลยครับอนุมูลอิสระนะครับมีอะไรบ้างก็มีไม่ว่าจะเป็นนะครับในเลือดนะครับในตับในไตในน้ำเหลืองระบบลำไส้ทั้งหมดเลยนะนั่นหมายความว่าเอเวอริสไฟเบอร์นะครับสามารถล้างได้ทุกส่วนของร่างกาย สุดยอดมากๆเลยเห็นไหมครับแน่นอนนะครับสิ่งแรกที่เราต้องจัดการคือลำไส้ ทำลำไส้เราให้สะอาดทำลำไส้เราให้แข็งแรงนะครับลำไส้ถึงดูดซึมอาหารได้เต็มที่ก็คือเอเวอริสไฟเบอร์ตัวนี้นะครับก็คือง่ายๆนะครับกินก่อนนอนนะก่อนนอนก็คือ3ทุ่มประมาณเนี่ยสมมตินะ3ทุ่มแล้วนับไปอีก8ชั่วโมง นะครับก็จะประมาณสัก ตีห้า 6 7โมงครับเขาก็จะปลุกเราเบาๆ ก็คือช่วยในการขับถ่ายนะครับพุ่งเลยนะครับพุงโล่งโปร่งสบายข้อดีก็คือครับไม่ มวนท้องไม่บิดท้องแล้วก็ลำไส้ไม่น็อกแล้วก็สามารถกินได้ทุกวันเลย เหมือนกับเรากินน้ำผักผลไม้ทุกวันนะฮะ โอเคไหมครับเหมือนกับเราได้กินเมลอนเป็นลูกๆเลยแล้วก็ที่สำคัญมันสดสดนะครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับตัวแรกผ่านไปนะครับสิ่งที่สำคัญต้องทำลำไส้เราให้ฟูทำลำไส้เราให้สะอาดก่อนโอเคไหมนะครับตัวแรกก็คือเป็นเอเวอริสไฟเบอร์นะครับขับล้างสารพิษดีท็อกซ์สารพิษนะครับแล้วก็ ลดไขมันในหลอดเลือดแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับ